สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นะครับวันนี้ก็เป็นคณิตศาสตร์ป สอง อีกเช่นเดิมนะครับนักเรียนป สอง ทุกคนนะฮะวันนี้มาเรียนกับครูณเด่นก็คือเป็นโจทย์ปัญหาการคูณนั่นเองซึ่งครั้งที่แล้วครูณเด่นสอนโจทย์ปัญหาการคูณไปแล้วดังนั้นครูยกตัวอย่างให้ดูไปแล้วในครั้งที่แล้วนะฮะดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาทำโจทย์เพิ่มเติมกันครับนี่เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยข้างหลังพร้อมไหมลูกใครพร้อมแล้วยกมือครูหน่อยเร็ววู้เออข้างหลังบอกพร้อมแล้วนะลูกนะเออโอเคนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำโจทย์กับครูณเด่นกันเลยนะครับผมมาดูครับข้อที่หนึ่งโอเคนะข้อนี้เขาบอกว่า เตะครับมาเตะนะ ซื้อซาลาเปาครับสี่ลูกนี่วงไว้ครับนักเรียนวงไว้ซื้อซาลาเปาสี่ลูกนะราคาลูกละสิบห้าบาทนะพอเป็นเงินปุ๊บเป็นไงลูกคิดได้เลยใช่ไหมเออใครคิดเรื่องเงินไม่ได้ระวังโดนเขาโกงนะลูกนะดังนั้นเรื่องเงินเนี่ยสำคัญไหมลูกสำคัญเอองั้นต้องมีความรู้นะซื้อซาลาเปาสี่ลูกลูกลูกละสิบห้าบาทเขาถามว่าเตะต้องจ่ายเงินกี่บาทนั่นเองดังนั้นเข้าขั้นตอนที่หนึ่งลูกนักเรียนต้องทราบสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาครับอืม เขากำหนดอะไรมาให้เราลูก กำหนดอะไรลูกกำหนดว่า เตะเนี่ยซื้อซาลาเปากี่ลูกสี่ลูกอ่า ซื้อซาลาเปานะอ่าตรงนี้นะครับ เขียนให้ครบนะลูกนะเตะด้วยนะอ่าเขียนชื่อเขาด้วยลูก เตะลูกซื้อซาลาเปากี่ลูกสี่ลูกนี่โจทย์บอกมาแค่นี้ไหมลูกไม่ใช่เออโจทย์บอกอะไรอีกลูกดูตอบลูก ราคาลูกละสิบห้าบาทถูกต้อง ดังนั้นเขาบอกมาว่าราคาลูกละ สิบห้าบาทถามว่าตรงนี้โจทย์ไม่บอกไม่ลูกไม่ใช่โจทย์บอกนะเราถึงรู้โอเคไหมลูกเออโอเคนะดังนั้นโจทย์บอกมาครับว่าเตะซื้อซาลาเปาไปสี่ลูกราคาลูกละสิบห้าบาทนั่นเอง ทีนี้ดูสิ่งที่โจทย์เขาถามลูกมาลูก สิ่งที่โจทย์เขาถามครับผมมาดูโจทย์เขาถามว่าอะไรลูกเขาถามว่านี่วรรคสุดท้ายเลยลูกเขาถามว่าอะไรนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้คือเขาไม่ได้บอกมาเขาอยากรู้ถูกไหมลูกเอออยากรู้ก็คืออะไรก็ถามนั่นเองโอเคไหมเขาอยากรู้ว่าเต๊ะเนี่ยต้องจ่ายเงินกี่บาทครับโอเคนะลูกนะเออก็คือคำถามถูกไหมลูกเดินมาดูครับเขาถามว่าเต๊ะเนี่ยต้องจ่ายเงินกี่บาทดังนั้นเขียนลูก อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาถามนะลูกนะเต๊ะลูกอ่าเต๊ะต้องจ่ายเงิน กี่บาทลายมือครูสวยงามนะลูกนะมาลูกอ่ามาดู ทีนี้ขั้นตอนที่หนึ่งหนูได้ไปแล้วนะลูกนะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามลูกโอเคนะต่อไปก็ต้องไปขั้นตอนที่สองก็คือใช้วาดแผนภาพในการแก้ปัญหาแล้วกันโอเคนะดังนั้นข้อนี้ถ้าใครวาดแผนภาพลูกนักเรียนอ่านโจทย์มีซาลาเปากี่ลูกสี่ลูกลูกละสิบห้าบาทแสดงว่าข้อนี้ถ้าครูใช้แผนภาพได้ครูต้องมีกี่กลุ่มลูก ข้างหลังลูกโอ้โหสุดยอดมากสี่กลุ่มลูกเก่งมากนั้นมีอยู่สี่กลุ่มนะครับโอเคนะนั้นคุณจะวาดตรงนี้เป็นสี่กลุ่มนะลูกนะเชิบนี่ นะยาวอีกนิดนึงลูกเชิบ บางคนงงนะลูกว่าทำไมครูวาดตรงจังเลยครูเก่งนะลูกนะเออ ดูลูกอืมแบ่งได้ทั้งหมดกี่กลุ่มลูกสี่กลุ่มนั่นเองซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็คือหนึ่งกลุ่มแทนซาลาเปาหนึ่งลูกโอเคนะลูกนะดังนั้นตอบครูลูกว่าซาลาเปาหนึ่งลูกราคากี่บาทลูกลูกละสิบห้าเก่งมาก แสดงว่าตรงนี้ก็สิบห้าลูก ตรงนี้ก็เท่าไหร่ลูกสิบห้าตรงนี้ล่ะสิบห้า สิบห้าหมดเลยเฮ้ยโอเคไหมลูกเออแต่เวลาเราทำเราไม่จำเป็นต้องเขียนหมดก็ได้ลูกหนูเขียนแค่หนึ่งช่องก็พอโอเคนะเออแบบนี้ก็ได้ที่เหลือไม่ต้องใส่ก็ได้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะลูกนะมาดู ดังนั้นไปเข้าขั้นตอนที่สามครับผมก็คือการแก้ปัญหาโดยการเขียนอะไรลูกประโยคเลยนะสัญลักษณ์นั่นเองมาดูครับตรงนี้ ดังนักเรียนดูจากแผนภาพเมื่อกี้เลยแล้วก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ามีอยู่กี่กลุ่มลูกนับครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ลูกสี่กลุ่มดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราคือสี่คูณกับหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มคือตรงนี้ลูกเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งกลุ่มสิบห้านั่นเองโอเคนะลูกนะดังนั้นจับมาคูณกันลูกโอเคนะอย่าลืมประโยคสัญลักษณ์ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็เป็นช่องว่างไว้ก็ได้ลูกโอเคนะลูกนะเออ ทีนี้มาดูวิธีทำลูกมา วิธีทำใครเรียนกับครูณเด่นไปแล้วครูณเด่นสอนไปแล้วครับว่า สี่คูณกับสิบห้าเนี่ยหนูจะมีค่าเท่ากับอะไรลูกสิบห้าคูณกับสี่นั่นเองเดี๋ยวหนูก็เอาสิบห้าคูณกับสี่ได้เลยลูก โอเคนะลูกนะทีนี้หนูก็เอาไปวางในหลักหน่วยกับหลักสิบซึ่งสี่มันอยู่ในหลักหน่วยก็ต้องวางตรงกับเลขอะไรลูกเลขห้าครูไม่เขียนหลักหน่วยหลักสิบให้หนูดูแล้วนะหนูฝึกมาชำนาญพอสมควรแล้วนะลูกนะมาดูดังนั้นคูณกันครับตัวแรกนักเรียนก็จับห้าคูณกับสี่ครับลูกหลักหน่วยคูณกันลูกห้าคูณสี่สุดคูณลูกโอ้โหข้างหน้าตอบมาชื่นใจมากลูกห้าคูณสี่ ยี่สิบนั่นเองดันยี่สิบลูกหนูเขียนศูนย์แล้วก็มันเกินสิบถูกไหมลูกทดไปอะไรลูกทดไปอะไรสู้ๆค่ะเออทดไปสองนะลูกนะมาโอเคนะลูกทดไปสองต่อไปนักเรียนก็ต้องจับหลักหน่วยคูณกับหลักสิบลูกตรงนี้จ้านี่เริ่มมาลูกนะหนึ่งคูณกับสี่ลูกใครจำได้หนึ่งคูณกับจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้นนะลูกดังนั้นหนึ่งคูณสี่ได้สี่นั่นเองสี่นักเรียนอย่าลืมนะลูกนักเรียนทดมาเท่าไหร่เมื่อกี้ครูวงไปเดี๋ยวนักเรียนไม่เห็นนะอืมนักเรียนทดมาเท่าไหร่ลูกทดมาสองนั่นเองครับ สี่เมื่อกี้ทดมาอีกสองนับลูกเป็นห้ากับหกนั่นเองดังนั้นเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นหกนั่นเองครับผมโอเคนะดังนั้นนักเรียนจะได้คำตอบออกมาแล้วครับก็คือเท่าไหร่ลูก สิบห้าคูณกับสี่เป็นหกสิบนั่นเอง เหลืออะไรลูกเหลือขั้นตอนอะไรกระซิบบอกครูกระซิบลูกฮะฮะไม่ได้ยินลูกอ๋อกระซิบเยอะไปโอเคนะดังๆก็ได้ลูกเหลืออะไรขั้นตอนสุดท้ายลูกขั้นตอนที่สี่ก็คือตรวจสอบคำตอบนั่นเองโอเคนะมาดูครับ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนได้คำตอบมาแล้วคือหกสิบทีนี้นักเรียนตอบครูครับลูก ครูลบตรงนี้นะ นักเรียนอยากได้ตรงนี้ครับนี่อยากตรวจสอบคำตอบถูกไหมนักเรียนก็ไปดูตัวหลังลูกสิบห้า สิบห้ามันต้องอยู่ระหว่างเลขอะไรลูกเลขสิบเอากลมๆเลยนะเลขง่ายๆลูกเลขสิบกับยี่สิบนั่นเองโอเคนะ ดังนั้น นักเรียนก็เอาสิบห้าเนี่ยไปอยู่ระหว่างสิบตัวหนึ่งแล้วก็ยี่สิบตัวหนึ่งแล้วจับมันไปคูณกับใครลูกคูณกับสี่ดังนั้นตัวแรกนักเรียนต้องตรวจสอบอะไรลูก สี่ไปคูณกับเท่าไหร่ลูกไปคูณกับสิบนี่ใครจำได้ลูกสี่คูณกับสิบ มีศูนย์อยู่หนูจับสี่คูณกับหนึ่งลูกได้สี่แล้วก็เติมศูนย์มาหนึ่งตัวเป็นสี่สิบนั่นเองครับโอเคนะต่อไปลูกมากกว่าสิบห้าลูกมากกว่าสิบห้าเป็นอะไรลูกเอากลมๆเลยยี่สิบนั่นเองเก่งมากลูกอีกตัวหนึ่งนักเรียนก็ต้องเป็นสี่คูณกับยี่สิบนั่นเองโอเคนะครับซึ่งตรงนี้สี่คูณสองเท่าไหร่นะลูกนะเป็นแปดครับแล้วก็ใส่ศูนย์มาหนึ่งตัวดังนั้นนักเรียนมาดูลูก อันนี้สี่สิบลูกอันนี้แปดสิบคำตอบของนักเรียนเมื่อกี้เราคูณกันมาแล้วได้เท่าไหร่นะลูกนะครูลบตรงนี้นะได้เท่าไหร่นะลูกตอบครูลูกหกสิบนั่นเองซึ่งหนูเช็คครับ หกสิบมันต้องอยู่ระหว่างสี่สิบกับแปดสิบจริงไหมครับเออถูกต้องนั่นเองแสดงว่าที่เราทำมาเมื่อกี้ถูกไหมลูกถูกนั่นเองครับผมโอเคนะมีความเป็นไปได้แล้วว่าไม่น่าจะผิดโอเคไหมลูกได้เนาะโอเคครับดังนั้นข้อที่หนึ่งครับมีใครมีคำถามไหมเอ่ยข้างหลังลูก มีไหมถ้ามียกเลยลูกนะเออไม่ต้องร้องเลยลูกนะ <laughs> ทำได้ใช่ไหมลูกได้โอเคนะข้างหน้ามีไหมลูกไม่มีถ้าไม่มีครูณเด่นขออีกสักข้อได้ไหมลูกไหวไหมเออถ้าไหวไปต่อลูกขออีกสักหนึ่งข้อนะลูกนะมาดูข้อที่สองครับผมโอเคนะข้อนี้โจทย์จะยาวนิดนึงนะลูกอ่านนะครับอ่านโอเคนะเออมาดูครับ หลักการเหมือนเดิมลูกมีสี่ขั้นตอนเหมือนเดิมหนูอ่านโจทย์แล้วก็เขียนให้ได้ครับว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คืออะไรแล้วก็วิธีการหาคำตอบของเราเป็นยังไงอย่าลืมสุดท้ายอย่าลืมอะไรลูกตรวจสอบคำตอบด้วยนั่นเองโอเคนะครับมาดูข้อที่สองครับ เขาบอกว่า ในการแข่งขันว่ายน้ำลูกรู้จักการว่ายน้ำไหมลูกเออต้องว่ายในไหนลูกในน้ำลูกนะถ้าไม่ว่ายในน้ำเรียกว่ายน้ำไหมลูกไม่ใช่ <laughs> โอเคลูกนะเออเดินว่ายน้ำนะลูกของโรงเรียนมียี่สิบหกรายการลูกอ่าหมายความว่าอะไร หมายความว่า เขาจัดการแข่งขันว่ายน้ำเนี่ยมียี่สิบหกรายการที่จะมีการแข่งขันกันโอเคไหมลูก แต่ละรายการเนี่ยมีเหรียญรางวัลเป็นเหรียญอะไรลูกเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนั่นเองนักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าคนชนะเนี่ยต้องได้เหรียญอะไรลูกเหรียญทองนั่นเองแล้วก็รองลงมาได้เหรียญเงินแล้วก็คนที่รองไปจากนั้นอีกก็เหรียญทองแดงนั่นเองโอเคนะดังนั้นนักเรียนตอบครูครับลูกมันมีเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงมีอยู่กี่รางวัลลูกกี่รางวัลดูนิ้วคนลูกดูนิ้วเออมีกี่รางวัลสามรางวัลนั่นเองโอเคนะครับดังนั้นมีอยู่สามรางวัลเนาะโอเคนะตรงนี้ครูเขียนให้นะครับนี่ หนึ่งรายการมีอยู่สามรางวัลนะลูก สามรางวัลนี่ชึบครับอ่ะสามรางวัลทีนี้ดูสิ่งที่โจทย์เขาถามครับเขาถามว่ารวมมีเหรียญรางวัลทั้งหมดกี่เหรียญครับลูกเหรียญรางวัลทั้งหมดเลยนะเอาทั้งหมดลูก ทั้งหมดนี้หมายความว่าเขานับรวมทั้งหมดกี่รายการเลยลูกยี่สิบหกรายการถูกไหมเออเอารวมทั้งหมดเลยโอเคนะครับดังนั้นสิ่งแรกนักเรียนต้องทราบครับสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้ลูก เขาอ้าวเบี้ยวนะลูกนะเออเขากำหนดอะไรมาให้เราบ้างลูกตอบครูลูก เขากำหนดว่ามีการแข่งขันว่ายน้ำของโรงเรียนมีกี่รายการลูกยี่สิบหกรายการนั่นเองดังนั้นมีการแข่งขัน ว่ายน้ำนะลูกกี่รายการลูกยี่สิบหกรายการนั่นเองครับผมอ่า ชึบโอเคนะลูกทีนี้เขาบอกว่าเขาบอกอะไรมาอีกแต่ละรายการเนี่ยมี เหรียญรางวัลคือเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงโอเคนะลูกนะดังนั้นเขาบอกว่า มีแต่ละรายการนะลูกแต่ละ รายการ มีเหรียญรางวัลหนูเขียนให้ครบนะลูก เหรียญรางวัลคือ อะไรบ้างลูกเป็นเหรียญทองนะครับครูเขียนแบบนี้แล้วกันเหรียญทองนะโอเคนะลูกเดี๋ยวครูจะเขียนไม่พอนะเหรียญทองแล้วต่อไปเหรียญอะไรลูกเหรียญเงินและสุดท้ายคือเหรียญอะไรลูกทองแดงทองแดงครูเขียนไม่พอครูไปเขียนข้างบนนะลูกนะเออ ดูเขียนให้พอนะลูกเอาเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่นะลูกนะเออนี่ขั้นไว้ชึบอ่ะมาตรงนี้ลูก ดังนั้นเขาบอกมาสองอย่างลูกเขาบอกว่ามีการแข่งขันว่ายน้ำยี่สิบหกรายการแล้วก็แต่ละรายการเนี่ยมีเหรียญรางวัลอยู่สามแบบก็คือเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนั่นเอง สิ่งที่โจทย์ถามครับนักเรียนตอบครูสิลูกสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่ารวมมีเหรียญรางวัลทั้งหมดกี่เหรียญนั่นเองโอเคนะลูกดังนั้นถามว่ารวม มีเหรียญ รางวัล ทั้งหมด กี่เหรียญนั่นเอง โอเคนะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาถามโอเคนะครูใส่ question mark ไว้ให้นะลูกมาดู ทีนี้ ข้อสองครับ เราต้องวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาแล้วมาดูครับข้อนี้นักเรียนต้องแบ่งก่อนว่ามันมีกี่กลุ่มแล้วก็แต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างนักเรียนลองตอบครูครับ ว่ายน้ำทั้งหมดยี่สิบหกรายการแต่ละรายการมีสามเหรียญรางวัลโอเคไหมลูกแสดงว่าข้อนี้ถ้าหนูแบ่งกลุ่มหนูต้องแบ่งได้เท่าไหร่ลูก แบ่งได้ทั้งหมดยี่สิบหกกลุ่มนั่นเองโอเคนะลูกนะดังนั้นหนูต้องวาดเป็นช่องแบบนี้มาทั้งหมดกี่อันลูก เท่าไหร่ลูก ยี่สิบหกนะลูกนะแต่ครูวาดไม่ครบแล้วกันโอเคนะครูก็จุดไว้แล้วกันลูกเออว่าครูวาดไม่ครบนะครับโอเคนะถ้ามันมีเยอะหนูไม่ต้องวาดครบก็ได้ลูกโอเคนะดังนั้นมีอยู่ยี่สิบหกครับลูกยี่สิบหกกลุ่มนะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีเท่าไหร่ลูกมีกี่รางวัล มีสามเหรียญรางวัลนั่นเองก็คือเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรลูกสามตรงนี้ก็เป็นสาม สามไปเรื่อยๆหมดเลยโอเคไหมครับได้เนาะจนครบเท่าไหร่ลูกกี่กลุ่มยี่สิบหกกลุ่มนั่นเองโอเคไหมลูกหรือว่ายี่สิบหกรายการนั่นเองครูขอเขียนเป็นรายการแล้วกันเนาะแต่หนูเข้าใจว่ามันคือกลุ่มนั่นเองโอเคไหมลูกเออ มาดูตรงนี้ครับ อ่ะพอนักเรียนได้แบบนี้มาเสร็จปุ๊บนักเรียนต้องไปตั้งเป็นประโยคเลยลูกประโยคสัญลักษณ์นั่นเองครับผมมาดูประโยคสัญลักษณ์ของครูครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์นักเรียนต้องทราบก่อนมีกี่กลุ่มครับ ยี่สิบหกรายการก็คือยี่สิบหกกลุ่มนั่นเองดันจะได้ยี่สิบหกครับคูณกับแต่ละกลุ่มเป็นเลขอะไรลูกไปดูแต่ละกลุ่มเลขอะไรหมดเลยเลขสามครับดังนั้นย้ำนะครับแต่ละกลุ่มต้องเท่ากันนะนักเรียนนะดังนั้นคูณด้วยเลขสามครับเท่ากับช่องว่างครับผมโอเคนะนักเรียนก็ไปทำการคูณตัวนี้มาให้ครูลูกครูสอนการคูณยังสอนแล้ววางหลักหน่วยใส่หลักหน่วยลูกหลักสิบใส่หลักสิบแล้ววางหลักให้ตรงกันนั่นเองมาลูก ดังนั้นข้อนี้ครูจะได้ว่า ยี่สิบหกครับคูณกับสามนั่นเอง อ่าซึ่งหกกับสามอยู่ในหลักหน่วยครูวางตรงกันแล้วนะลูกนะ อันดับแรกลูก เอาหลักหน่วยคูณกันหกคูณสามลูกข้างหลังตอบเสียงดังฟังชัดลูกหกคูณสามเป็นสิบแปดเก่งมากลูกโอเคสิบแปดนะลูกนะนั้นเขียนแปดเกินสิบไหมลูกเกินทดไปเท่าไหร่ลูกสิบแปดเมื่อกี้เขียนแปดทดไปหนึ่งลูกสุดยอดมากทดมานะอย่าลืมนะ ต่อไปจับตรงนี้อ่าหลักหน่วยกับหลักสิบคูณกันลูกสองคูณสามสูตรคูณต้องมาลูกง่ายๆลูกเป็นหกแต่อย่าลืมลูกทดมาเท่าไหร่เมื่อกี้ทดมาหนึ่งจากหกทดมาอีกหนึ่งเป็นเจ็ดครับผมโอเคสุดยอดมาก แสดงว่าข้อนี้นักเรียนได้มาแล้วครับว่าเหรียญรางวัลทั้งหมดของเราเนี่ยต้องมีกี่เหรียญครับ เจ็ดสิบแปดเหรียญนั่นเองซึ่งตรงนี้ครูเขียนเท่ากับตรงนี้นะโอเคนะครูเอาประโยคสัญลักษณ์ออกนะลูกแล้วครูก็มาเขียนเป็นเท่ากับเจ็ดสิบแปดนั่นเองเพื่อที่จะไว้อะไรลูกไว้ตรวจสอบคำตอบนั่นเองว่าสิ่งที่ครูทำมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าโอเคนะครับแต่นักเรียนเข้าขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนที่สี่ก็คือตรวจสอบคำตอบครับผมมาดูตรงนี้ นักเรียนตอบครูลูก ไอ้ตรงนี้นะลูกนะ ชึบ หนูเขียนเป็นจากยี่สิบหกคูณสามหนูเขียนเป็นสามคูณยี่สิบหกได้ไหมลูก ได้เนาะโอเคนะเท่ากับเท่าไหร่ลูกเจ็ดสิบแปดนักเรียนก็ไปดูยี่สิบหกครับตรงนี้ยี่สิบหกอยู่ระหว่างอะไรลูกเอาเลขกลมๆกับมันลูกระหว่างยี่สิบกับสามสิบนั่นเองสุดยอดมากโอเคนะนั้นตัวแรกนักเรียนก็ต้องเอาสามไปคูณกับเท่าไหร่ลูกที่น้อยกว่ายี่สิบหกคือยี่สิบนั่นเองโอเคนะสามคูณกับยี่สิบลูกนี่ตอบครูลูกสามคูณยี่สิบ มันมีศูนย์หนึ่งตัวนักเรียนก็จับแค่สามคูณกับสองลูกโอเคนะสามคูณสองเป็นหกครับแล้วก็ใส่ศูนย์มาหนึ่งตัวเป็นหกสิบนั่นเอง อีกหนึ่งตัวครับ นักเรียนอยากได้ยี่สิบหกนักเรียนต้องเลือกตัวที่มากกว่ายี่สิบหกลูกเท่าไหร่ลูกเอาเท่าไหร่ดีง่ายๆลูกสามเท่าไหร่สามสิบเก่งมากลูกเดินจะได้สามคูณกับเท่าไหร่ลูกสามสิบนั่นเองครับโอเคนะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยลูกจับสามคูณกับสามเป็นเก้านั่นเองใส่ศูนย์หนึ่งใส่ศูนย์หนึ่งตัวเป็นเก้าสิบมาแล้วครับผมเช็คลูกนี่ตรวจสอบคำตอบของเราลูกมา เราคำนวณได้เจ็ดสิบแปดลูกเจ็ดสิบแปดของหนูต้องอยู่ระหว่างใครนะลูก อยู่ระหว่างหกสิบกับเก้าสิบจริงไหมเอ่ยตอบครูลูกข้างหลังโอเคจริงนะลูกนะเออแสดงว่าสิ่งที่เราคำนวณมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นไงลูกน่าจะถูกแล้วถูกไหมเออแต่ข้อนี้นักเรียนก็ตอบได้เลยครับว่า มีเหรียญรางวัลทั้งหมดก็คือเจ็ดสิบแปดเหรียญนั่นเองโอเคนะครับดังนั้นครูเด่นขออีกสักหนึ่งข้อนะลูกนะไปลูกโซ่ลูกโอเค ชึบมาดูข้อนี้ลูกพูดถึงแม่ค้าบ้างอ่าแม่ค้านะลูกนะหนูเคยกินก๋วยเตี๋ยวไหมลูกเคยไหมชอบไหมเออของฟรีชอบไหมลูกชอบเออโอเคลูกนะดังนั้นเวลากินแล้วอย่าลืมจ่ายเงินเขาด้วยลูกนะเออมาดูข้อที่สามลูก เขาบอกว่าแม่ค้านะลูกนะใส่ลูกชิ้นในก๋วยเตี๋ยวชามละเจ็ดลูกโอ้โหใส่แค่ลูกชิ้นนะลูกหมูไม่ใส่ไม่ใช่ใส่หมดนะลูกนะเออแต่ข้อนี้เขาบอกว่าใส่ลูกชิ้นชามละเท่าไหร่ลูกเจ็ดลูกนี่ ใส่ลูกชิ้นไปแล้วชามละเจ็ดลูกเท่าเท่ากันหมายความว่าอะไรลูกเท่าเท่ากันหมายความว่าทุกชามใส่กี่ลูกหมดเลยลูกเจ็ดลูกเท่ากันบางคนเดี๋ยวถ้าใส่ไม่เท่ากันเดี๋ยวไปโวยวายลูกนะบางคนได้แปดลูกได้สิบลูกไม่ได้ลูกแย่งกันนะลูกนะเออใส่เท่ากันหมดเลยโอเคนะอ่ะมาดูทีนี้เขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวได้เก้าสิบสี่ชาม อันนี้ชามละลูกอันนี้คือใส่ลูกชิ้นไปเจ็ดลูกอันนี้คือกี่ชามลูกหนึ่งชามเท่านั้นเองหนึ่งชามนะลูกนะเออ ทีนี้เขาบอกว่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวไปได้กี่ชามลูกเก้าสิบสี่ชามเยอะไหมเยอะเนาะโอ้เยอะอยู่นะ ลูกชิ้นหมดพอดีเลยลูกหมดบอแบเลยนะหมดแสดงว่าเหลือไหมลูกไม่เหลือ <laughs> โอเคนะแต่พอดีนะลูกนะเออไม่ใช่แม่ค้าแอบกินนะลูกหมดพอดีโอเคนะทีนี้เขาถามว่าแม่ค้าเนี่ยมีลูกชิ้นทั้งหมดกี่ลูกครับนี่ ดังนั้นเข้าขั้นตอนที่หนึ่งลูกหนูต้องรู้ว่าเขาบอกอะไรมาบ้างและเขาถามอะไรนั่นเองลูกมาดู ตอบครูให้ชื่นใจหน่อยลูกสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เขากำหนดอะไรนะลูกนี่เขาบอกว่าหนึ่งชามเนี่ยมีลูกชิ้นกี่ลูกนะลูกเจ็ดลูกนั่นเองดังนั้นบอกว่า ใส่ ลูกชิ้นในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละเท่าไหร่ลูกเจ็ดลูกนั่นเองอ่า ใส่ลูกชิ้นนะลูกอ่าในก๋วยเตี๋ยวใส่ให้ครบนะลูกในก๋วยเตี๋ยวนะลูก ชึบ ชามละเท่าไหร่ครับผม ชามละเจ็ดลูกนะลูกอ่า เจ็ดลูกนี่ถ้าชามไหนมีแปดแสดงว่าหนูไปขโมยของเพื่อนมาลูกนะนับของเพื่อนด้วยว่าของเพื่อนหายไปหรือเปล่าโอเคนะลูกอย่าแย่งเพื่อนเออมาดูลูกทีนี้เขาบอกอะไรมาอีกเขาบอกแค่นี้ไหมลูกไม่เขาบอกอะไรมาอีกเขาบอกว่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวได้กี่ชามนะลูกนะเก้าสิบสี่ชามอันนี้เขาบอกมานะลูกเขาไม่ได้ถามนะเออเขาบอกว่าแม่ค้าขายได้เก้าสิบสี่ชามดังนั้นเขียนลูกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือบอกว่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวลูก ได้เท่าไหร่ครับเก้าสิบสี่ชามนั่นเองโอเคนะลูกครูเขียนตัวใหญ่อยู่เนาะหนูน่าจะมองเห็นนะลูกนะทีนี้ดูสิ่งที่โจทย์เขาถามนิดนึงครับผมโจทย์เขาถามว่าเอ้ยถามว่าถูกแล้ว <laughs> มาดูลูกเขาถามว่าอะไรลูกแม่ค้ามีลูกชิ้นทั้งหมดกี่ลูกโอเคไหมลูกเออนี่ตรงนี้ลูกคำถาม นั้นถามว่าแม่ค้า มีลูกชิ้น ทั้งหมด กี่ลูกอืมโอเคนะลูกนะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาถามนะครับดังนั้นขั้นตอนต่อไปนักเรียนก็ต้องไปวาดแผนภาพเพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วมาดูครับข้อนี้อ่านโจทย์ลูก แต่ละชามเท่ากันหมดเลยคือชามละเจ็ดลูกมีกี่ชามลูกขายไปเก้าสิบสี่ชามแสดงว่าถ้านักเรียนแบ่งกลุ่มนะลูกนะนักเรียนจะได้แบบนี้ลูกนี่ อ้าว ไม่ตรงนะลูกเชิบอ่าแบ่งแบบนี้ลูกแบ่ง แบ่งไปเรื่อยครูจุดไว้นะครูขี้เกียจเพราะมันมีเยอะโอเคไหมลูกแบ่งได้ทั้งหมดกี่กลุ่มลูกเก้าสิบสี่กลุ่มเพราะมันมีทั้งหมดเก้าสิบสี่ชาม ดังนั้นแบ่งเก้าสิบสี่ชามนะลูกซึ่งแต่ละชามเขาบอกมาแล้วว่าแม่ค้าใส่ลูกชิ้นกี่ลูกนะเจ็ดลูกนั่นเองตรงนี้เจ็ด เจ็ดหมดเลยลูกเจ็ดหมดเลย โอเคนะลูกนะเจ็ดไปเรื่อยๆครูขี้เกียจแล้วนะไม่ใช่ขี้เกียจลูกเขียนไม่ไหวเก้าสิบสี่กลุ่มหนูไม่ไหวนะลูกนะเออเขียนแค่นี้ก็พอถ้าหนูจะเขียนอันเดียวก็ได้นะลูกนะดังนั้นมาแก้ปัญหาลูกเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ครูหน่อยลูกจากตรงนี้ลูก ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่าเอาจำนวนกลุ่มมาก่อนลูกมีกี่กลุ่มเก้าสิบเท่าไหร่ลูกกระซิบเออเก้าสิบสี่ลูกเก่งมาก คูณกับแต่ละชามลูกมีลูกชิ้นกี่ลูกเจ็ดลูกนั่นเองดังนั้นจะได้เก้าสิบสี่คูณกับเจ็ดแล้วก็เท่ากับช่องว่างนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปนักเรียนก็คูณเลขให้ครูลูกอ่าสอนไปแล้ววางหลักให้ตรงกันลูกจะได้ว่า เก้าสิบสี่คูณกับเท่าไหร่ลูก คูณกับเจ็ดนั่นเองครับผมดังนั้นนักเรียนก็จับหลักหน่วยคูณกันก่อนลูกเจ็ดคูณสี่ข้างหลังกระซิบมา ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบแปดเก่งมากลูกดังนั้นเจ็ดคูณสี่ยี่สิบแปดเขียนแปดทดเท่าไหร่ลูกมาอย่างรัวลูกทดสองเก่งมากนี่เริ่มมาแล้วลูกนะต่อไปลูก จับหลักหน่วยคูณหลักสิบลูกเจ็ดคูณกับเก้าหรือว่าเก้าคูณกับเจ็ดลูกเก้าคูณเจ็ดเท่าไหร่ลูกเก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสามนั่นเองครับผมอย่าลืมหกสิบสามนักเรียนจะใส่แค่หกสิบสามได้ไหมลูกไม่ได้เพราะอะไรเราทดมาอะไรสองลูกเออสองนะลูกนะนั้นจากหกสิบสามทดมาสองเป็นหกสี่หกห้านั่นเองโอเคนะลูกใส่ลูกหกสิบห้าโอเคนะดังนั้นหกมันก็ต้องไปใส่ในหลักร้อยนะลูกนะอ่ามาแล้วลูกได้คำตอบมาแล้วจ้ะ ดังนั้นอันนี้คือจำนวนลูกชิ้นทั้งหมดใช่ไหมที่แม่ค้ามีอยู่ดังนั้นตรงนี้นักเรียนก็ทราบแล้วนะว่า แม่ค้าเนี่ยมีลูกชิ้นทั้งหมดคือหกร้อยห้าสิบแปดลูกทีนี้เข้าขั้นตอนสุดท้ายครับทำยังไงลูกตรวจสอบคำตอบนั่นเองมาดูลูก ครูไม่เขียนสลับให้หนูดูแล้วนะเก้าสิบสี่คูณเจ็ดหรือหนูจะเขียนเป็นเจ็ดคูณเก้าสิบสี่ก็ได้ดังนั้นครูอธิบายเพิ่ม เก้าสิบสี่หนูอยู่ระหว่างใครลูกเอาเลขง่ายๆระหว่างเก้าสิบกับหนึ่งร้อยถูกต้องลูกดังนั้นตัวแรกเอาเก้าสิบไปคูณเท่าไหร่ลูกคูณเจ็ดนี่เก้าคูณเจ็ดลูกเก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสามแล้วมันมีศูนย์มาหนึ่งตัวหนูก็ใส่ลูกหก ร้อยสามสิบ นั่นเอง กับอีกตัวหนึ่งครับ เก้าสิบสี่ อยู่ระหว่าง เก้าสิบ กับเท่าไหร่นะเมื่อกี้ หนึ่งร้อย นั่นเอง นั้นตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อย ครับ โอเคนะ คูณกับเท่าไหร่ลูก คูณกับ เจ็ด นั่นเอง แต่ข้อนี้พิเศษนิดนึงลูก นี่ยังไม่เคยเจอใช่ไหม ยังไม่เคยเจอใช่ไหม นักเรียนครับ ไม่ว่านักเรียนจะมีศูนย์กี่ตัว ไม่ต้องตกใจลูก ข้อนี้เขาเพิ่มพิเศษมาให้นิดนึงนะ เออ เขียนลูก ให้หนูจับคูณคล้ายๆเดิมเลยลูก หนึ่งคูณกับเจ็ดเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเจ็ด จากเดิมหนูมีศูนย์อยู่หนึ่งตัว หนูก็ใส่ไปหนึ่งตัว ตรงนี้มีศูนย์กี่ตัวครับนักเรียนตอบครูลูก สองตัว หนูก็ต้องใส่ศูนย์กี่ตัวลูก สองตัวนั่นเอง สุดยอดมากลูก แสดงว่าหนูไปเช็คคำตอบลูก คำตอบของนักเรียนต้องอยู่ระหว่างใครเอ่ย หกร้อยสิบแปด ต้องอยู่ระหว่าง หกร้อยสามสิบ กับ เจ็ดร้อย นั่นเองลูก หนูเช็คลูก อยู่ระหว่างจริงไหมลูก จริงไหม จริง แสดงว่าข้อนี้เราคำนวณเป็นไงลูก น่าจะถูกต้องแล้วนั่นเอง โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ครูก็สอนโจทย์ไป สาม ข้อแล้วนะครับ นักเรียนคนไหนมีคำถามจะถามครูเพิ่มเติมไหมเอ่ย ข้างหลังนักเรียนตามครูทันไหมลูก ตามทันไหมลูก ใครยังท่องสูตรคูณไม่แม่น ครูณเด่นย้ำนักย้ำหนาว่าให้ไปท่องสูตรคูณให้แม่น โอเคนะลูก แล้วอย่าลืมว่าการเรียนการสอนเราจะดีขึ้น ถ้าเราใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรป สอง เล่ม สอง นั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกับครูณเด่นในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายลูก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education